เฮ้ย ใครๆก็เกลียดโตโยต้าฟอร์จูนเนอร์
วันนี้ผมมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ครับ วันนี้ผมมีเหตุจำเป็นนะครับที่ต้องใช้รถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ ครับ เพราะว่าทางเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้คือกรมทางหลวงได้ทำการทำทางใหม่ ซึ่งเป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ต้องใช้รถที่สูงพอสมควรนะครับ แต่เขาว่ากันว่านะครับ คนขับ ฟอร์จูนเนอร์ นิสัยไม่ดีนะครับ เป็นนักปราชญ์นะครับในตำนานนะครับ ชอบขับแช่ขวานะครับ มีเรื่องมีราวบนท้องถนนส่วนใหญ่จะเป็น โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ วันนี้ผมต้องใช้นะครับ ฟอร์จูนเนอร์ ผมก็เลยจะมาแก้ต่างนะครับ หรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นั่นเองนะครับ ผมนะครับความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่า โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ โดนใส่ร้ายนั่นเองนะครับ ตัวรถเนี่ยนะครับ ไม่เกี่ยวครับผมนะครับ คนที่ขับรถแช่ขวาปาดซ้ายปาดขวา หรือว่านิสัยไม่ดีนะครับ บนท้องถนน เขาเผอิญได้ขับ ฟอร์จูนเนอร์ นั่นเองครับ ตัวรถไม่เกี่ยวครับ อยู่ที่บุคคลล้วนๆครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ กับคนที่ใช้ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ คอมเมนต์มาคุยกันครับผม